แมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ในเกมแรกประเทศไทยฝั่งสีน้ำเงินสปปลาวฝั่งสีแดง มาดูหน่อยว่า rank ที่ผ่านมาเนี่ยเหลืออีก ยี่สิบ วัน เด็กไทยหรือเด็กลาวใครจะติวกันนี่คือเกมแรกนะครับตอนนี้ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนของหมู่บ้านในเกมแรกหน่อยเกมต่อไปเตรียมตัวเข้าไปวงเข้ามาก่อนเลยเดี๋ยวกดรับให้ และนี่คือแมตช์คนดูในเกมแรกเราพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย let's go กลับมาแล้ว
Takımın kahraman yasaklıyor.
มาเลยครับตอนนี้ตัดกระสูหน้าแบนหน้า draft ฮีโร่ในเกมแรกเด็กไทยกับเด็กลาวมาเทอกันเนี่ยธงไม่จำเป็นต้องเป็นธงไทยธงลาวแต่ขอ register เข้ามาบอกว่าเป็นคนประเทศลาวแล้วก็คนประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยครับ
Zaman bilinci canım adamı.
line up มีไลส์ครับมีแล้วของด้านของดามิโยจากด้านของแวมไพร์ส่งเข้าประกวดครับแล้วก็มีจิมซีเคครับลูซิเฟอร์ครับแล้วคนสุดท้ายเป็นด้านของอากาซ่าครับจาก ซี เอ็กซ์ นี่คือผู้เล่นของประเทศไทย ในฝั่งของสปลาวครับสปลาวในฝั่งสีแดงครับเดี๋ยวดูว่า rank เด็กลาวจะตึงขนาดไหนครับเด็กลาวครับมาจากคอฟฟี่ปาร์ตี้ครับเนี่ยทีมงานจากคอฟฟี่ปาร์ตี้ส่งเข้าประกวดครับหน้าของบีนะครับบาอ่าบาเลสอ่าบาเลติสนะครับแล้วก็มีอัลลี่จากหน้าของแคนดี้คิงดอมเนี่ยเดี๋ยวมีเซนียาลูครับคนที่สี่เป็นยากุซ่าซิงครับคนที่ห้าหลุยอะยากุซ่าซิงนี่ ที จี เอช อา ที จี เอ็น เอส ส่งเข้าประกวดนะครับแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยมาจาก ที เอส ที เด็กลาวแบนมาทิวว่าแบนจอยออกไปครับดูการดับการแบนฮีโร่ในการลง rank ตึงๆตรงนี้เนี่ยนี่คือ rank เทพขึ้นไปครับแค่คุณ rank เทพขึ้นไปคุณก็ลงแข่งได้เนี่ยและนี่คือในฝั่งของประเทศไทยครับแบนทิกกี้ออกไปครับแล้วแบนเป็นดาวแฟนดีเปิดมาเป็นไทเกลครอสแล้วเป็นกวินิเวีย เด็กไทยเปิดมาค่อนข้างที่จะ combo คอมจอยครับเน้นเป็น ซี ซี ครับส่วนในฝั่งของสปปลาวในฝั่งสีแดง เด็กลาวเปิดมาเป็นคูฟรายครับแล้วมีคาลีพร้อมกับมาทิสครับมาทิสนี่เป็นตัว jungle ที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้ค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งและสารพัดประโยชน์มากๆครับในฝั่งของสปลาวมาทิสครับมี skill อย่างโมตุคอย และอัลซูราอูราครับโดยเฉพาะโมตุคอยนี่ลบ ซี ซี และลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการใช้ skill นะครับตอนนี้ในฝั่งของสปลาวเลือกเปลี่ยนตัวเป็นลาปูลาปูไม่ใช้มาทิสเกมนี้อาจจะใช้บราเวียน off fighter ในการเปิดวงไฟกับ offlane ที่จริงใจต้องยกให้ราบูราบูเด็กลาวตัดสินใจเปิด fighter ตึงๆอย่างราปูมาเลยครับส่วนในฝั่งของสปลาวครับตอนนี้รออะไรครับต้องดูว่าจะแบนเป็นตัวอะไรทิ้งไปใน phase สุดท้ายและตัดตัวอย่างออโรล่าออกไปครับเด็กลาว
Buzul kadar ebedi.
โอ้ตอนนี้ต้องมาเลยครับต้องมาเลยครับต้องมาเลยครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจด้วยนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยครับแบนนาน่าครับอยากเห็นฮีโร่ตัวอะไรครับวัยรุ่นไทยกับวัยรุ่นลาวคอมเมนต์มาเผื่อนักกีฬาดูไลฟ์อยู่และอยากเล่นตามที่คนดูพิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยใครที่เข้ามาแล้วทักทายเข้ามาได้ สบายดี และก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วสบายดีพี่น้องฝั่งลาวและดูครับซ้อมลาวเปิดเป็นฟอร์มิกส์ครับเอามาเป็นฟอร์มิกส์ mage เลนกลางครับมาแบบนี้น่าจะเดือดแน่นอนครับในฝั่งของซอฟลาวโอ้ยื้อไฟน่าจะเดือดพอสมควรเพราะว่า เอาตัวอย่างฟรามิกเนี่ยมาเล่นกับกวินิเวียครับเพราะว่ากวินิเวียกับไทเกียวเนี่ย combo น่ากลัวครับต้องมีตัวอย่างนัทเลมครับ
Savaşta nazik olmak
ultimate skill ของฟรามิกเข้าไปซ้อนเนี่ยครับ
sizi yıkıma sürükler.
ในฝั่งของประเทศไทยเปิดมาเป็นแบ็กสตรอนฟลอร์มาอย่างนั้นวีจงตัวสุดท้าย mage เลนกลางที่จริงใจจะเป็นลิเลียหรือเปล่าแฟนๆชาวไทยแหลงชาวไทยตรงนี้ต้องช่วยกันให้กำลังใจแล้วในฝั่งของประเทศไทย โอ้ตอนนี้เด็กลาวกับเด็กไทยนี่กำลังเชียร์กันเดือดๆก็ยังไงเชียร์กันให้มันตรงขอบเขตนะอย่าทะเลาะกันนะเด็กลาวกับเด็กไทยอย่าทะเลาะกันนะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่สปปลาวเคยมีมาเนี่ยที่หลวงพระบางติดตามข่าวสารได้เลย แอบบอกตรงนี้เลยว่าหลวงพระบางจะลุกเป็นไฟนะการแข่งขัน Mobile Legends ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนะกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้นะฮะฝากติดตามข่าวสารจาก DrMarkZ ด้วยและประเทศไทยเดี๋ยวจะมีการคัดตัวนักกีฬาไปซาอุอาระเบียเอ้ยไงฝากติดตามข่าวสารด้วย เอาละครับตอนนี้ในเกมแรกครับขอคนหนึ่งหัวใจครับใครเข้ามาแล้วขอคนหนึ่งหัวใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ไว้เฮ้ยใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ยังไม่แชร์ก็กดแชร์กันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีนักกีฬาตึงๆเห็นไลฟ์นี้อยากจะเข้ามานะครับบวกกันนะครับเพราะว่ามีให้แค่ห้าเกมชนะกันสามในห้ามาดูว่าจะจบที่กี่เนี่ยจะจบกันที่กี่เกมวันนี้โอ้หลังจากที่ห่างหายไปนานครับเพราะว่าผมติดภาคแข่ง <laughs> ขออภัยด้วยแล้วตอนนี้อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยแชร์กันเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งมันยิ่งเดือด
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
แท็กเพื่อนแล้วก็มาแล้วตอนนี้เข้าสู่สนามครับในการเจอกันของประเทศไทยและสปปลาวโอ้เย่
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
มาแล้ว
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ครับเรามาดู line up ในการเจอกันตรงนี้ในฝั่งของสองเราเราประเทศไทยครับประเทศไทยครับโรมี่เป็น จี ซี เค ครับเล่นเป็นชายเกลโรมี่ครับพร้อมกับ jungle เป็นโกวินิเวียใน offlane เป็นดาวีจองครับเดมอายจากแวมไพร์สปอร์ตครับแล้วมีอากาซอจาก ซี เอ็กซ์ ครับเป็นเบนเลนกลางด้านบนเป็นครอสลุยเฟอร์ในฝั่งของสองเราครับยาวซาซิงครับจากดาว ที จี เอ็น เอส เล่นเป็นคูฟราด้านบนนักกิงครับเอาฉลางมาด้วยครับด้านของคาลีครับด้านอาลีจากเคดี้คิงดอมครับแล้วมีด้านของเราประบูจากคอฟฟี่ปราดี้พร้อมกับลุยครับจาก ที เอส ที ครับ jungle เป็นด้านของเซนิยาลูจากด้านของสองเรามาที่ jungle ครับ โอ้ในป่าเริ่มที่จะฟาร์มเสร็จกันแล้วครับมีการแยกลิโทนเกิดขึ้นครับเข้าไปชาร์จคูฟรายครับกดชเรนเวเจอร์เข้าไปครับมี skill ของมาทีสเข้ามาบวกด้วยและกลายเป็น first blood ของซอปาวลาว ฟารามิกบอกเปิดก่อนได้เปรียบเอาก่อนแล้วครับในฝั่งของโซลาวครับ โอ้ในฝั่งของประเทศไทยด้านล่างครับมีวีจงครับเล่นอยู่กับคูฟรายครับเข้าไปเทรสเรนเจอร์ครับอัดเข้าไปมีปรัสซีฟของวีจงตอนนี้ต้องใจเย็นๆแล้วครับประเทศไทยแต่ฝืนเล่นเกินไปหรือเปล่าแล้วได้ทางของคูฟราเด็กไทยบอกบวกมาบวกกลับไม่โกง สองหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมแล้วเป็นรอบปูเก็บเอาวีจงไป มาเลยครับตอนนี้หนึ่งต่อสอง หนึ่งนาทีเท่านั้นด้านบนใส่สุดเหมือนกันครับหลังจากที่อัดอั้นกันมานานก็เป็นคาลีที่เจ็บหนักครับ โอ้ตอนนี้เข้ามาฝากกดหัวใจกันด้วยครับขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ประเทศไทยอยู่ในฝั่งสีน้ำเงินส่วนสองเราอยู่ในฝั่งสีแดงครับ คูฟรากดดัตทาเรนส์โรเจอร์เข้าไปครับแม่จะไปเจอไทเกียวครับโดนทางด้านของสกาเลตแฮมเมอร์ครับถอยออกมา เดินกันสามคนนะครับในฝั่งของประเทศไทยครับโอ้นี่ครับแหลงไทยกับแหลงลาวนี่ตึงพอๆกันครับอยู่ที่ว่ากลางเกมกับต้นเกมจะเล่นยังไงครับด้านหลังตัด wave กันเลยครับในเกมนี้ของฝั่งซอฟเรา สองนาทีเต่าจะเกิดครับเด็กไทยกับเด็กลาวครับอย่าด่ากันเด็ดขาดยังไงฝากด้วยทุกคนรายงานเข้ามาครับใครที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพรายงานเข้ามาแต่ว่าตรงนี้น่าจะมีประเด็นเพราะจิมซีเคเข้าไปป่วนแล้วไปแล้วฟรอมิกเก็บเลียไปได้ประเทศไทยเสียเมนเลนกลางไบรท์รอกอนฟรอมของวีจงและคูฟราเก็บรองชอยแก้วเข้าไปเจอทะเลมของสองลาวครับโอ้ยแล้วไปขโมยเต่าได้ครับในฝั่งของประเทศไทยกวินดีเวียเคลียร์เต่าออกไปครับแล้วขโมยต่อครับจัมเปอร์ใส่ครับราปูโดน damage เวททุรวจากไรของประเทศไทยเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเดือดจริงๆครับแบ็กซ์กอนฟอร์มลงมาแล้วไปโดน ultimate skill ของบราทิสครับเซลคิวเกมดาวของวิโจไปได้สกาเลทัมเบอร์ครับเบรกบราทิสออกไปก่อนครับสองลาวจะเข้าไปลุยมันคอยครับหลบซีซีมาแล้วโดน ultimate skill ของบราทิสไล่เก็บกวินเวีย มาทิสเริ่มติดเครื่องด้านบนโดนเก็บออกครับลูซิเฟอร์เสียให้กับอาลีจากแคนดี้คิงดอมครับ โอ้โหไฟที่เตาอะไรจะมันขนาดนั้นครับนี่คือเกมแรกเท่านั้นครับ สองลาวกับประเทศไทยครับบวกกันสุดจริงๆครับในเกมแรกครับโอ้โหนี่ครับต้องบอกว่าการเจอกันของสองเราแต่ละครั้งเนี่ยเดือดจริงๆกันแล้วตอนนี้คนดูจะพันคนเลยครับใครที่เข้ามาแล้วขอคนหนึ่งหัวใจคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่คือ Match Kon Doo ไม่มีทีมก็เล่นได้ที่เดียวในประเทศไทยบอกเลยว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็การเจอกันตรงนี้ของคนดูสองประเทศครับ เจอเข้าไปในป่าครับไปเจอไทเกียวครับกดน้องสกาเลตแฮมเมอร์ครับแล้วมีแอคแท็กเวฟก็ไปเช็คครับสามตัวในเลนบอลครับซอฟเราประเทศไทยเห็นแล้วส่งไม่ดีครับต่อระวังคาลีก็มีจอกรอครับครอสต้องเคลียร์ wave ที่เลนบอลครับเปิดสเปนได้ไลฟ์เฟลครับคูฟราจะจ่ายชาเลนส์ลาเวนเจอร์แต่มันไม่ได้จังหวะอะไรครับ โอ้และด้านล่างลาปูก็ไปใส่สุดครับด้านของวีจงต้องเสียแบล็กชอกอนฟรอมครับใครจะตึงกว่ากันตรงนี้ offlane ใครจะแข็งแกร่งกว่าแล้วโดนเอาวีจงเอาแล้วฟิกเกอร์ไปติดปริไฟด้านล่างหนึ่งต่อหนึ่งยังไงแล้วถอยออกไปได้ครับลาปูลาปูแต่ด้านบนไปเสียไทยเกียวให้กับสองพลาไปแล้วครับตอนนี้เด็กไทยในเลนบนค่อนข้างที่จะเล่นลำบากแล้วอะไรครับ โอ้โหสถานการณ์สี่นาทีครับตอนนี้ไม่รู้เลยครับว่าใครจะแน่นอนกันแต่ว่าการเงินสองเราทิ้งไป สองพันครับ โอ้หัวใจกันเข้ามาได้ครับหัวใจเข้ามาได้ครับเด็กลาวเขาบอกว่าเด็กลาวแต่งจริงหรือเปล่าเด็กลาวแต่งกับเด็กไทยตึงเจอแบ็กชูแต่หนีไม่ทันครับเจอมันคอยแล้วไปคูฟราเข้าไปเทรสไวเจอร์หิวเกินไปฟลิกเกอร์โยกเก็บมันเอาลิเลียไปได้ครอสเบสซิ่งดูเอ็นครับอัดใส่ร่างของคูฟราด้านในมันอันตรายครับมีนัทเลมช่วยก็จริงแต่ damage จะพอหรือเปล่าตรงนี้ซ้อมเรากับประเทศไทยเข้าไปเจอกาวินดีเวียใส่สุดไม่สนลูกใครครับโอ้ต้องออกยาวๆครับตอนนี้ครับสาวดอกเก้าประเทศไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับเจออาสุราอุราพร้อมกับ ultimate skill ของบราทิสไล่เก็บไทยเกียวไปได้ลูซิเฟอร์โดนปิดครับหน้าหลังเลยครับต้องกดมิลเลอร์ถอยครับแต่เจอซีซีของบาทิสแต่กวินมาเติมช่วยและเสียบาทิสให้กับกาวินเวียไรจากประเทศไทย โอ้ legendary โอ้แล้วบวกกันมันเหลือเกินครับในเลนบอลครับแล้วดูครับคาลีต้องสไลด์หลบทันทีครับนี่เหลียเสียแบ็กชูไปอีกแล้วครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครครับเจอหน้ากันถือว่าเป็นใส่สุดแน่นอนเดียวด้านล่างอวีจงไป trade ลาปูชนะเลนอีพีมาเรียบร้อยครับตอนนี้เพื่อนไทยเข้าไปโซนเต่าครับแม่ทางซ้ายมีคาลีเข้าไปหน้าของเบสซิ่งดูเอทมากวินไปได้เต่าด้วยโอ้แต่ไทยเกียวเข้าไปรวบมีแมชชั่นไม่ได้ก็มีชาลังคูปลาเข้าไปสตันใส่เบรกของประเทศไทยสองเรากดดันประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเนี่ย แม่ห้านาทีห้าต่อสิบครับการเงินไม่ได้ห่างกันแล้วแต่ว่า score kill เนี่ยสองเรามาโดดๆครับ ต้องแยกย้ายกันไปแล้วครับจะบวกกันตลอดไม่ได้ครับโอ้โซนกัน เดือดจริงๆก็ในเกมนี้แล้ว tower เลนล่างครับราปูต้องรีบเคลียร์ครับโอ้ยแล้วไปโดน damage ของวีจงแล้วโดนขัดจากมาทิศหิวเกินไปครับเสียเอาวีจงให้กับซอเรา แหมกองเชียร์นี่เชียร์กันมันเลยครับดูครับกองเชียร์ครับเดือดนะกองเชียร์นี่เชียร์กันมันเลยครับตอนนี้เก้าร้อยห้าสิบสองคนดูครับ หนึ่งพัน คนต้องมาก่อนครับเกมแรกขอ หนึ่งพัน คนได้ไหมวัยรุ่นตอนนี้เก้าร้อยห้าสิบสองคนดูไปแล้วเข้าไปบวกกันอย่างต่อเนื่องครับในเลนบนครับเข้าไปสกาเลตแฮมเมอร์ครับแต่โดนสเปซไลฟ์เวลครับยิงจอกอครับคาลีเจ็บโอ้ยิงไทยเกียวเจ็บจัดเลยครับมาทีจะเข้าไปปิดด้านหลังครับสองคนด้านบนของประเทศไทยครับคูฟราทาเลสเรเจอร์มีฝากคูฟราเข้าไป flicker ตบเลยครับทาเลสแลกมาคอมโบคอมจอยไทยเกียวเข้าไปอิเมชั่นโอ้ damage ไม่พอแต่ว่ามีครอสกับเข้าไปเคลียร์ครับเสียให้กับฟลอมิกดับเบิลคิวจากสปปลาวแล้วเป็นไฟของเด็กลาวในเลนบนได้ tower เป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหในการดันในเลนบนถือว่าสุดจัดนะต้องบอกเลยว่าการเปิดไฟต้องยกให้คูฟ้าเลยครับแต่ว่าคูฟ้าเองก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับเสียไปสองแถมป้อมนี่คุ้มจัดครับยากุซ่าของสปปลาว โอ้เปิดได้เอาเรื่องเลยครับเด็กไทยตึงกับเด็กลาวแต่งครับใครจะแน่นอนกว่ากันครับเข้าไปสับใส่ครับปาเทส อาลีต้องสไลด์ออกไปครับมีหน้าของชาโดเอจี้กับเมจิกช็อคเวฟกับอากาซ่าครับฉีกทางขวาครับด้านบนมีคนเดียวคาลีจะเข้าไปปิดคาลีครับด้านฝั่งของประเทศไทยครับตรงกลางกาวินีเวียต้องระวังครับแล้วทาเรนส์เรนเจอร์มาแล้วครับฟลามิกเข้าไปเติมด้านบนครับอ้าวแล้วไปโดนด้านลิเลียมีฟลามิกเข้าไปคอย support ให้กับคาลีครับเด็กไทยสองคนต้องยืนเฝ้าระวังอยู่แต่ด้านหลังมากาวินีเวียเข้าไปกระโดดใส่ครับแล้วจะเอาผู้เล่นของสองเราไทยเกี่ยวเข้าไปอิเมชั่นแต่ damage ต่อเนื่องไม่มีครับโอ้แล้วโดนครับมาทีครับกำลังจะหล่นแล้วเป็นฟลามิกเก็บไทยเกียวโซดาก็ลิเลียเก็บมาที่สบายแลกกันไปคนละหนึ่งต่อหนึ่งครับในฝั่งของประเทศไทยแล้วก็ในฝั่งของสองเราแล้วดูคาลีลีคอใส่พร้อมโยกหน้าลิเลียกลับไปสู่ยมบาลเนี่ยแม่ยังไม่จบครับในฝั่งของสองเราครับตอนนี้ไปบุกบ้านของประเทศไทยครับแบล็กสตรองฟรอมของวีจงครับอารีคณิคิงดอมครับเปิดสเปนไลเวลยิงใส่หน้าของวีจงวีจงไล่ปาใส่คาลีครับแม่มีคูฟราตามด้านหลังแล้วกาวินีเวียโดนปิดโอ้ยแล้วงานเข้าครับใส่นัทเลมไปแล้วครับสองเราเปิดนัทเลมใส่บุเรนของประเทศไทยครับคูฟราฝืนรับ damage แต่วีจงฝืนเล่นครับแล้ว damage ไม่พอเสียให้กับฟอร์มิกส์เก็บหน้าของวีจงไปและนี่คือสปปลาว เลเจนดารี่สองลาว combo อย่างสุดตึงแล้วกาวินิเวียเก็บงานครับได้มาได้กับไม่โกประเทศไทยเริ่มที่จะเคลื่อนไหวที่เลนบนกันอย่างต่อเนื่องครับ โอ้ในเลนบนนี่มีราปูเข้าไปเติมไฟครับสกายแฮมเมอร์ครับอิมเพรสชั่นของไทยเกียวเบซี่ดูเอทำสวยครับ combo ไทยเกียวกับครอสของประเทศไทยได้สวนสู้มากเราเป็นเรื่อยๆกันเลยก็ซ้อมเรากาวินิเวียได้ฟารามิกซ์แล้วเป็นมาทิสได้ครอสและ trade กันไปอย่างสุดมันครับ โอ้โหนี่ครับบวกมาบวกกลับไม่โกงเหมือนกันครับในฝั่งของประเทศไทยและไทยเกียวรวบได้สวยเหลือเกินครับ โอ้โหไทยเกียวครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลาดบอกและกวินต่อเนื่องเลยครับร้ายจากหน้าของเชียงใหม่อะวัยรุ่นเชียงใหม่ทำได้ดีครับด้านลากเข้ามาด้านในก็กูเดีย skill เคลียร์ใส่เราฟรอบิครับสองลาต้องถอยทับกลับไปก่อนครับตอนนี้เล่นไม่พร้อมกันครับเก้านาทีตรงนี้หลอดเกิดเรียบร้อยครับการเงินตอนนี้ สองหมื่นต่อ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ โอ้เดือดจัดเลยขอคนหนึ่งธงลาวครับใครเชียร์ธงลาวขอธงลาวใครเชียร์ธงไทยครับขอธงไทยครับตอนนี้โดนเข้าไปก็สเปนได้ร้อยเฟลยิงใส่หน้าของวีจงครับไทยเกี่ยวเข้าไปโซนครับด้านนอกมีหลอนที่กำลังโดนดึงออกไปคูฟราเทรสเรเจอร์แซนบาย ไฟต่อไฟช็อตต่อช็อตแล้วใครจะพลาดก่อนครับลาวิจงเริ่มไปเปิดไฟครับราปูด้านบนครับ เดินประคองไฟกันอยู่ครับดึงหลอดออกมาครับตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คนดูอย่าหยุดแชร์ครับตอนนี้ขอเลยครับอย่าหยุดแชร์ครับเพื่อนะครับสังคม e-sport Mobile Legends ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ โอ้ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์เริ่มที่จะเข้ามาในประเทศลาวกับประเทศไทยเยอะมากๆนะครับช่วยกันแชร์ออกไปก็ให้หมุนตั้นได้เห็นไปเลยครับว่านี่คือประชากร Mobile Legends ที่ดูไลฟ์สดอยู่ครับสวัสดี หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คนดูใครที่กำลังงงบ้านดำไปดูบ้านฟ้าครับตอนนี้คอมเมนต์เดือดมากแต่ว่ากวินเดือดกว่าเข้าไปเปิดเว้ยเขาสอบเรามีฟาร์มิเข้าไปในทะเลมเข้าไปครับไทยเกี่ยวกดร่างของอีเวนชั่นเข้ามาครับแล้วรวบ damage ไม่พอแบ็กซ์ดราก้อนฟาร์มของวีจงลงใส่เล่นของสอบเราด้านหลังมาสเปเดอร์เฟลคาลียิงใส่จิมซีเคครับคุณเวียสไลด์เข้าไปจะเอามาเทสตรงกลางโดนคาลียิงครับตัวแท้จากเคนดี้คิงดอมยิงกดหล่นไปแต่โดนสตีลเคลแกมราของคาลีไปได้อวีจงไปเทรดคาลีครับฟลามิกสเกลราเลี้ยวไปครับเข้าไปเจอมันคอยของฟลามิกเด็กลาวต้องถอยหล่นออกไปครับโอ้ไปเสียคาลีให้กับประเทศไทยครับแล้วดูกวินเวียเติมมายาวๆครับฟลามิกส์เบิร์ดดาวเมดเวก็ไปใส่กวินเวียครับสี่คนตรงนี้รวมพลังมันจันวานและกลายเป็นบาเทสเก็บกวินเวีย สองเราจะลุกเป็นไฟครับตอนนี้เคลียร์กวินเวียเสีย jungle เข้าไปเคลียร์หลอดทันทีครับในทีมงานของสปปลาวครับ โอ้โหในการเปิดไฟในการเล่นในจังหวะต้องบอกว่าสองเราก็เซอร์ไพรส์ได้สวยเหมือนกันแต่ว่าเด็กลาวต้องระวังครับเพราะว่าเด็กไทยจะเข้าไปขโมยหลอดแล้วเข้าไปเล่นแบบนี้จะไหวหรือเปล่าไทยเกี้ยวไปเล่นกับบดาของบ้าที่แล้วเสีย jungle ในกับประเทศประเทศไทยโอ้ my god stun จากหลอดเข้าไปครับหลอดครับเป็นผู้เล่นคนที่หกของประเทศไทยครับ stun ใส่เรื่องของสองลาวมามีเอาวีจงไปไล่ลาปูครับตอนนี้ไฟพังครับสองลาวสองลาวต้องถอยยาวๆครับคาลีกอสเมไลวิวครับลาปูต้องกลับไปเติม เอส พี และเสียหลอดให้กับประเทศไทย อากาซาลิเลียจาก ซี เอ็กซ์ ครับจากประเทศไทยเก็บหลอดออกไปครับโอ้โหใครมันพิมพ์มันครับใครมันพิมพ์มันครับใครเดือดพิมพ์เดือดครับตอนนี้วัยรุ่นลาวอยู่ไหนครับวัยรุ่นไทยอยู่ไหนใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์และนี่คือแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ comeback สองพันยี่สิบสี่ครับ เลนกลางว่ากันใหม่ครับเคลียร์ wave ต่อครับในเกมนี้ครับฝั่งของประเทศไทยและสองเราครับโอ้สำหรับคนที่เข้ามาดูตรงนี้ไม่ต้องงงครับนี่คือเกม Mobile Legends ครับเกมระดับโลกที่กำลังจะจัดขึ้นครับ eSport World นะฮะเงินรางวัลสามล้านเหรียญนะฮะใครที่ได้ที่หนึ่งได้สามล้านเหรียญนี่บอกเลยว่ารวยเลยครับในการแข่งขันระดับโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ตัดเข้ามาการเจอกันของประเทศไทยและสปปลาวครับในเลนบนมีการทำ wave ครับฟาร์มิกส์ครับเลี้ยง wave มาจะพยายามเบรกแต่เสีย tower กับประเทศไทย โอ้ตรงกลางครับกำลังจะโดนปิดครับตอนนี้ขึ้นไปครับ timing Lord กับ timing wave ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับต้องดูว่าเกมสวนของเด็กลาวจะเป็นยังไงตอนเข้าไปลึกเกินหรือเปล่าครับบราโบเล่นกับลิเลียครับลิเลียจ่ายแบ็กชูเข้าไปครับคูฟราเข้าไปชอร์เรสเรนเจอร์เล่นกับเราอีจง damage ตอนนี้ต้องโฟกัสหลอดก่อนครับสองเราแบ็กซ์ดากอนฟอร์มของประเทศไทยเข้าไปเล่นกับผู้เล่นของสองเราแล้วด้านล่างจะเสีย tower แต่ดูครับมีน้องของฟรามิกส์กอร์เล่มเข้าไปช่วยแล้วทำให้น้องคาลีได้ไทยเกียวครับตัดมาด้านหลังไปเสียคูฟราด้วยครับในฝั่งของซอมเราครอสเก็บราคูฟราออกไปก็วินได้นะของฟารามิกส์ครับไฟกันอย่างดูเด็ดเผ็ดมันในฝั่งของประเทศลาวครับโอ้ขานั่นของราปูไปเสียให้กับลิเลียด้วยครับ damage ของลิเลียก็จะรุนแรงมาก magic damage อย่าง Shadow Energy กับ Magic Shockwave ครับ ตรงกลางมาเคลียร์ยาวๆครับแล้วดูครับกวินเวียไปกระโดดแต่โดนชาล้างปฏิเสธครับมีสเปเดไลท์ฟิลอีกครั้งครับคาลีตัวเลจะแบกรับภาระตรงนี้ให้กับสองเราในเกมแรกได้ดีขนาดใดครับ โอ้โหไฟกันไม่พักเลยครับนี่คือเกมแรกเท่านั้นครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า คนดูครับนี่คือแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ประเทศไทยกับซอฟเราในเลนบนยังไม่หยุดที่จะบวกกันครับคูฟราง้างมาครับชอเรนส์เรเจอร์ฟารามิกครับเช็คพุ่มก่อนเลยครับเอาเลยครับสถานการณ์ตอนนี้สองเรากันบ้านได้แต่ประเทศไทยยังขึ้นบ้านสปปลาวไม่ได้ครับ โอ้น่าจะต้องการเล่นหลอดอีกครับอีกสี่สิบวินาทีตรงนี้ครับหลอดตัวต่อไปครับ ใครเชียร์ลาวใครเชียร์ไทยครับธงไทยกับธงลาวอย่าหยุดครับในหน้าแชทตอนนี้บ้านดำหกร้อยครับบ้านไฟพันสองครับเข้าไปไฟอย่างต่อเนื่องกวินเวียไปจำสวยครับแต่ว่าฟันมิกทำได้ดีกว่าครับแล้วเข้าไปอินเวชั่นของไทเกียวโอ้ my god ไทเกียวไทเกียวอินเวชั่นได้สวยงามและ damage เข้าสองลาวแบบเต็มระบบกวินเวียเก็บเราก็คาลีไปได้แบล็กส์ดากอนฟรอมใส่หน้าของบาทิสครับอาร์ทรารากับพันควยครับทำงานมาลาปูเก็บลิเลียส่วนกวินเวียเทรสลอปูลาโบเลนบนอาวีจงเก็บมาทีเหลือคูฟราตัวเดียวแล้วนี่ครับประเทศไทยกำลังจะปิดเกมใส่สปปลาวต้องเคลียร์ wave ในบ้านของเด็กลาวก่อนครับด้านบนเข้าไปเคลียร์ wave อย่างต่อเนื่องแล้วมีไทเกียวด้านหลังครับตอนนี้ขอตีบ้านแล้วกลายเป็นเกมแรกชนะเป็นของประเทศไทย โอ้โหใครมันพิมพ์มันนะโคตรมันโอ้แล้วมันจัดเนี่ยเด็กไทยทำได้ในเกมแรกครับ โอ้เล่นกันแบบ best of five ครับขอคนหนึ่งหัวใจอย่าลืมกดหัวใจรัวๆถึงหนึ่งหมื่นแล้วบ้านดำอย่าไปยอมบ้านฟ้าอย่าไปยอมบ้านฟ้าบ้านดำขอคนหนึ่งหัวใจ โอ้โหมันจัดครับผมอยากให้เสมอเหลือเกินนะตอนนี้ครับบอกเลยว่าสูสีกันจริงๆนะแต่ฝั่งของสองลาวโดนไทยเกียวเข้าไปแน่นๆเลยครับโอ้เจอใช้อิมเพชชั่นไปรวบครับตรงหน้าบูบัฟครับสุดเกินครับ โอ้โหเดือดเกินไปครับและนี่คือเกมแรกครับในฝั่งของสปป.ลาวที่ตามหลังประเทศไทยไปก่อนในเกมแรกครับ เดี๋ยวยังไงเราพักกันสักครู่หนึ่งครับสามนาทีเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกสักครู่สามนาทีใครที่อยากเข้ามาบวกมาจอยตรงนี้เข้าแวดวงเข้ามาเนี่ยยังไงเราพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ